ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ ข่าววันนี้มาจริง พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตก ฟ้าผ่า พยากรณ์อากาศ 2 มีนาคม 2565 แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเที่ยงของวันพุธที่ 2 มีนาคม โดยในวันนี้แอดมินจะมาคาดการณ์พยากรณ์อากาศในอีก 10 วันล่วงหน้านะครับ จากการคาดการณ์ของโมเดล การพยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝนในรายวัน รวมทุก 24 ชั่วโมงใน 10 วันล่วงหน้านะครับ ตั้งแต่ในวันที่ 2 ถึง 5 มีนาคม ซึ่งในช่วงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนลงแล้วนะครับ ที่เคยปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงบริเวณทะเลจีนใต้ทำให้ประเทศไทยทางตอนบน จะเริ่มมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นนะครับ และมีหมอกบางในตอนเช้า ประจวบเหมาะกับในวันนี้ 2 มีนาคมทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ออกประกาศแจ้งเตือน การเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับ เป็นวันแรก ซึ่งอุณหภูมิจะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ส่วนพื้นที่ของภาคใต้ ฝนก็จะค่อยๆเริ่มลดลงนะครับ แต่ยังคงมีฝนบางพื้นที่ คลื่นลมก็จะมีกำลังอ่อนลงตามไปด้วย จากนั้นนะครับในช่วงวันนี้ 2-5 มีนาคม ฝนยังคงเข้ามาได้นะครับบริเวณภาคตะวันออก รวมถึงพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคกลางทางตอนล่างในบางพื้นที่ จะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยในบางพื้นที่นะครับในช่วงนี้ จากมวลอากาศเย็นที่มีกำลังอ่อนลง บวกกับจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดนำความชื้นพัดนำฝนเข้ามาได้นะครับในช่วงนี้ จากนั้นในช่วงประมาณวันที่ 6-10 มีนาคม ประเทศไทยทางตอนบนจะมีสภาพอากาศแปรปรวน จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและจะมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ จากมวลอากาศเย็นหรือบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาประทะนะครับทำให้เกิดแนวประทะอากาศทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองในระยะแรก โดยจะเริ่มจากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับในภาคแรก และวันถัดๆไปจะเริ่มมีการกระจายตัวนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในช่วงประมาณวันที่ 6 มีนาคม กลุ่มฝนจะเริ่มจากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างก่อนนะครับ รวมถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออกในบางพื้นที่ จากนั้นในช่วงประมาณวันที่ 7 มีนาคม กลุ่มฝนจะเริ่มมีการกระจายตัวบริเวณประเทศไทยทางตอนบนนะครับทั้งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนบน โดยกลุ่มฝนตกหนัก จะเน้นนะครับที่บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนบนนะครับ ส่วนกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากนั้นในวันที่ 8 มีนาคม กลุ่มฝนจะเน้นที่บริเวณภาคเหนือฝั่งตะวันตก ภาคกลางฝั่งตะวันตกและบริเวณภาคใต้ทางตอนบนนะครับ และวันที่ 9 มีนาคม กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคตะวันออกนะครับ ส่วนภาคเหนืออาจจะมีฝนเข้ามาในบางพื้นที่ และวันที่ 10 มีนาคม กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคเหนือฝั่งตะวันตกนะครับ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับโมเดลยังอีกยาวไกล สามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ตามข้อมูลที่นำเข้าใหม่ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ขอให้ติดตามในด้านของการอัปเดตโมเดลอยู่เรื่อยๆนะครับ แอดมินจะนำมาให้รับชมในช่วงเที่ยงและในช่วงเย็นของทุกวันนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม หรือข้อมูลข่าวสารประกาศจากทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาเข้ามา แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ